คันต่อมารถแข่งสีเหลืองจอดรอใครอยู่เด็กๆทายดูสิ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย เด็กๆรู้ไหมใครขับรถคันนี้ เอาใจเด็กๆที่ชอบรถโดยเฉพาะเลยนะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักทั้งรถและก็อาชีพต่างๆนะคะ ในเล่มนี้หลายอาชีพมากๆเลยค่ะ ไปดูรีวิวกันเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ผลงานชิ้นนี้เป็นของคุณลีโอ ทิมเมอร์ นักเขียนชาวเบลเยียมค่ะ เป็นนิทานภาพที่น่ารักมากๆ เหมาะสำหรับเด็กที่ชอบรถค่ะ เริ่มต้นด้วยรถดับเพลิงคันใหญ่ จอดรอใครอยู่ เด็กๆทายดูสิ คุณพ่อคุณแม่สามารถชวนเด็กๆคุยได้ถึงด้านซ้ายมือที่เป็นสัตว์แต่งตัวตามอาชีพต่างๆ และด้านขวามือที่เป็นรถดับเพลิงนะคะ เฉลยจะอยู่ในหน้าต่อมา คุณช้างพนักงานดับเพลิงกำลังขับรถดับเพลิงไปดับไฟ หน้าต่อมารถเก๋งคันหรูจอดรอใครอยู่เด็กๆทายดูสิ จะมีสัตว์อยู่ทางซ้ายมือหลายตัวเลยนะคะ คุณแมวนั่นเองขับรถคันเก่งหรูกับคฤหาสน์หลังใหญ่ คันต่อมารถแข่งสีเหลืองจอดรอใครอยู่เด็กๆทายดูสิ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเห็นคนถือกุญแจ ทุกตัวเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนสีได้ด้วยนะคะ คุณกระต่ายนักแข่งกำลังขับรถไปสนามแข่งฟิวทุกหน้าเนี่ยจะมีเสียงรถหมดเลยนะคะ รถแทรกเตอร์คันใหญ่จอดรอใครอยู่เด็กๆทายดูซิ หนังสือจะใช้คำซ้ำๆทุกหน้าเลยนะคะ เฉลยก็คือคุณหมูชาวไร่กำลังจะไปทำงานในไร่ และเสียงของรถแทรกเตอร์ก็จะเป็นทึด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 ค่ะ หน้าต่อมา รถเปิดประทุนสีชมพู จอดรอใครอยู่เด็กๆทายดูสิ คุณยีราฟสุดสวยขับรถเปิดประทุนไปที่สนามเทนนิส บรึ้น รถจี๊ปลายม้าลาย จอดรอใครอยู่เด็กๆทายดูสิ น่าจะเป็นใครดีนะ คุณฮิปโปโปเตมัสนักผจญภัยขับรถจี๊ปออกผจญภัยในป่าลึก บรึ้น เครื่องบินลำใหญ่จอดรอใครอยู่เด็กๆทายดูสิ คนไหนน่าจะแต่งตัวเป็นนักบินนะให้เด็กๆลองดูค่ะ คุณนกกระสานั่นเอง และเสียงของเครื่องบินก็คือ ฟิว ขับเครื่องบินมุ่งหน้าไปแอฟริกาค่ะ เด็กๆทายถูกไหมว่าใครจะไปถึงที่หมายก่อนกัน โอ้ ตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ นอกจากเอารถมาเรียงให้ดูแล้วเนี่ย ยังให้เด็กๆลองเปรียบเทียบดูด้วยว่ารถคันไหนหรือยานพาหนะลำไหนที่น่าจะเร็วที่สุดหรือช้าที่สุด แล้วก็ให้เด็กๆลองนับจำนวนได้ด้วยค่ะว่าเราเรียนรถมากี่คันแล้ว ราคาหลังปกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ เป็นหนังสือเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว ถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่พิงจะทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ